หนึ่ง สอง
สาม
จับลง
อันนี้คือบทลงโทษที่เราซ่อนเอาไว้
โอ้โห ไปข้างนั้นหน่อยสักคนเฮ้ยช่วยหน่อยดิช่วยไปไปนี้บอลเฮ้ยบอล
พี่ทาพี่ทาพี่ทา ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
มา ไปบทลงโทษ
โอ้
เอาไข่สมบัติไข่สมบัติ
โอ้
ย
ไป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  ถ้าจะลงนะถ้าลงแม่งทั้งหมดนี่เลย
ไม่สบาย
สบาย ไป เอาเลย
Brother
มีแล้ว รอดแล้วผมอะผมรอดแล้วไปแล้ว
รอด
รอด
รอด